ซ่อมรถเหรอครับ ยังไงอ่ะ
ข้างล่างอะข้างล่างที่ถ่ายดินมันพังแล้วที่เห็นที่ข้างล่างตัวนี้อะที่มันใส่ตัวนี้ไม่ได้
จริงๆแล้วมันไม่ได้พังหรอก
มันตัวนี้มันใส่ไม่ได้ครับมันใส่แล้วก็มันทำแบบนี้อะมันแล้วก็เอาลงแล้วก็ทำดินก็พังอีก
อย่างนี้นี่เอง
ฮะ
โอเคดังนั้นเราก็ต้องซ่อมเนาะ
ก็ถอยก่อน เอาถอยไงอ่ะ
ถอยเลยครับ
เอา อุ้ย
คุยอะไรครับ
ไม่มีหลุมละ บิน บินบินบิน เอา ทำไมรถคันนี้ไปไม่ได้ล่ะครับดูโอ๊ย ลอยตามเส้น ลอย
โอ้ยยุงกัดยุงกัดมานี่มานี่ยุงกัดยุงกัดยุงกัดตรงนั้นแหละ ยุงกัดยุงกัดมา ฮะหนึ่งสองสาม แต่แล้ว ขอบคุณครับ ไม่บรรยายล่ะกำลังทำอะไรอยู่เราก็ต้องบรรยายแล้วอธิบายด้วยนะคะว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่มันจะได้ไม่มี dead air ไง มันก็จะได้ไม่เงียบไงครับเราต้องมีการบรรยายนะ
คุณครูคะ
ขา
เอาดินออกให้หน่อยค่ะ
ตัวเองเป็นคนเล่นมามีเป็นคนถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
คุณครู เอา คุณครูคะ
ค่ะ
แม่ก็ถ่ายลีโอแม่ก็ถ่ายลีโอแล้วก็กลับมาถ่ายลีโอ แม่ก็ครับแม่ก็ขุดแม่โอ้จะขุดดินคนเดียว โอ้จะถ่ายดินคนเดียวค่ะแม่
ค่ะ
ไม่รู้
ไถดินทั้งวัน พอโตขึ้นก็น่าจะไปทำกิจกรรมอื่น ถ้าไม่ไถดินก็จะทำอันอื่นทำอะไรดีนะ
คุณครูคะ
อะไรนะคะ
เอาดินออกให้เลยค่ะ
ทำไมไม่เอาดินออกเองล่ะคะ
เขาต้องเอา
มีช้อนมีครูหรือว่ามีอะไรตัวเองก็ต้องหาดูสิคะ
ครูมาก่อน
โอ้มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวต้องหาดูนะคะ ขุมสมบัติของเขาอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ เดินหามานะคะดินก็นิดเดียว ในสมบัติของโอนี่ไงอยู่ทางนี้หมดเลยนั่นน่ะ อุปกรณ์เล่นน่ะนู่น ขวดแก้วพลาสติกอ่ะ ใช่อยู่นี่หมดเลยไปหาอะไร อ๋อไปหาตรงนู้น เอาออกมาทีนี้
ครูอเล็ก ครู
อืมได้คูเหรอคะ
หาครูไม่เจอ
ช้อนด้วยนะช้อนทัพพีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครูก็ได้
อือฮึ
ขอครูก็ได้ขอครู
โห คูเล็กนิดเดียวเอง แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
เป็นวันเด็กไง
อืม ชอบอันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาเทใส่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนี้ครับ
ไหนรถบรรทุกล่ะคะ รถบรรทุกหายไปไหนอะคะ
รถบรรทุกล้อหลุดแล้วครับ
เอาพูดจริงเหรอคะ
ครับ
ไหนเอาไปซ่อมดูสิคะ
มันโอหาไม่เจอครับ
อ้าวมันพังหายไปหมดเลยเหรอคะ
มันอยู่ไหนไม่รู้ครับ
อ้าวทำไมไม่รักษาของล่ะคะโอ้ต้องรัก
ของเล่นโอ่งอ่ะมันพังแล้วเขาต้อง
โอ้ย
ซื้อใหม่ต้องซื้อรถเทดินใหญ่มากเลย
อ๋อ ต้องซื้อใหม่นี่เอง
ใช่มันเด็กกันแล้ว มันเกินแล้ว
เราก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหม
ใช่ต้องให้ใคร ตอนเด็ก
หึ
ต้องให้ป๊าป๊าดันดินอ่ะ
อืมดันดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นรถบรรทุกก่อนแล้วกันนะ
ครับ
อันนึงเล่นได้ประมาณสักปีหนึ่งเนาะ
คุณครูคะหารถเทดำได้ไหมหารถเทดำคันเล็กได้ไหม
ขา ได้ค่ะ
หาได้ไหม
ได้ค่ะ
มันโอ้เห็นมันอยู่รถบุชูงอ่ะ
แต่ได้แค่คันเดียวนะคะมันเอาไว้ใส่ดินนะคะ เราจะเอาหลายอันไม่ได้นะเราเอาคันเดียวกันแล้วกันเนาะ
อ๋อทำไมดินตรงนี้แข็งแล้วเนี่ย
ดินแข็งเพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินแข็งดินแน่นนะคะ ใช้เสียมอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ โอ้ต้อง ทำดินออกมา
อืม เขาขุดแนวไหนของเขาเนี่ย เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่ เอา
เดี๋ยวเราถ่ายรูปอีกไง
ไม่เอาถ่ายรูปอันมาไม่ได้ ถ่ายรูปเดิมมี
โอเคครับ ต้องพูดอธิบายด้วยนะครับ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังดูโอ้กำลังเล่นดินอยู่ครับ โอ้กำลังขุดดินอยู่ครับ
กำลังขุดดินอยู่เหรอคะ
ว่าเรื่องที่มัน
ดินเป็นยังไงคะ ดินอ่อนไหมคะ
ดินไม่เรียบเลยดินไม่แข็งเลย
ดินอ่อนใช่ไหมคะ ดินไม่แข็งเลย
ใช่ ใช่
ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้อะไรคะตัก
ชูคุ
เราใช้คุน้อยตักใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะ
เอ้า โยนถูกเขาทำไมอ่ะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย บาดเจ็บผู้ถ่ายวิดีโออีก <laughs> หัวเราะอีก